กด buy แล้วกราฟลง แต่กด sell กราฟดันขึ้น ปัญหายอดฮิตมือใหม่จะแก้ยังไงครับ คลิปนี้มีคำตอบ ก็ตอนนี้นะครับผมกำลังรับสมัครนะครับคนมาเทรดเป็นเพื่อนกันนะครับ โดยใช้เทคนิคของผมเองนะครับ โดยการเทรดส่วนใหญ่จะเป็นการเทรดปลายไส้นะเพื่อนๆก็จะเห็นว่าหลังๆผมจะลงคลิปที่ผมเทรด ค่อนข้างที่จะปลายไส้นะครับ จุดกลับตัวดีๆเลยนะครับ ก็ใครอยากเทรดเนี่ยก็ ทักเข้ามานะครับ ผมรับจำนวนจำกัดนะครับ ผมไม่อยากรับเยอะนะเพราะว่าอาจจะวุ่นวายเนาะตอนนี้ก็ต้องการที่จะเทรดด้วยกันนะหาเพื่อนเทรดด้วยกันเทรดปลายไส้นะครับ ก็ยังไงทักผมมานะครับว่าเป็นขั้นตอนยังไงนะครับ เดี๋ยวเจอกันในกลุ่มนะครับ คลิปนี้ก็จะมาไขปัญหานะครับ เวลา มือใหม่ buy ปุ๊บลงปั๊บหรือว่า sell แล้วก็ขึ้นทันทีนะฮะไม่เป็นไปตามแผนสักทีนะครับ ก็ผมจะมีแค่กฎเหล็กสองข้อ นะครับ ถ้าทำตามเนี่ยมันก็จะมีโอกาสที่จะไม่ไปเป็นอย่างนั้นนะครับ เราจะเป็นตามแผนมากกว่านี้เนาะโอเค งั้นเริ่มกันเลยนะครับกฎเหล็กสองข้อนะครับ กฎนี้เหมือนจะเคยได้ยินอยู่แล้วเนาะที่ผมชอบบอกว่าย่อ buy เด้ง sell นะครับ แต่สิ่งที่สำคัญเลยนะครับ คือมันต้องทำอย่างนั้นนะ เพราะว่าไม่ทำอย่างนั้นเนี่ยเราจะ เข้าในออเดอร์ที่ ไม่ค่อยได้เปรียบนะครับ สมมุติ เราเข้าในจังหวะที่มัน buy ตรงนี้ สมมุติมัน มันกำลังขึ้นอยู่อย่างเงี้ย มันขึ้นปุ๊บนะครับ ทีเนี้ยเรา buy จุดเนี้ยเราหวังที่จะ เห็นว่ามันจะขึ้นไปอีกไกลๆนะเพราะมีแนวต้านอีกเยอะถูกไหมแนวต้านอยู่ข้างบนนะครับ แต่ถ้าเกิดเรา buy ในจังหวะที่ไม่ได้ย่อเนาะอย่างจังหวะย่อแบบเนี้ย เออ หรือจังหวะย่อแบบเนี้ย มันก็ยังดีกว่า buy ข้างบนนี้ถูกไหม เพราะฉะนั้นเนี่ย เราต้องดูเทรนด์ให้เป็นก่อนอันดับแรกนะครับดูเทรนด์ที่จริงก็ง่ายๆนะครับ มี high มี low ที่สูงขึ้น ในจังหวะขาขึ้นถูกไหม high low ที่สูงขึ้นในจังหวะขาขึ้น เรารอจังหวะย่อ อย่างเช่นจังหวะ เดี๋ยวเคลียร์ก่อน กรณี buy นะนี่ทองนะครับ อย่างเช่นจังหวะอ่ะ จังหวะนี้นะครับ เมื่อมันเกิด high ที่สูงขึ้น แล้ว low ก็ที่สูงขึ้นนะครับ คือสิ่งแรกเลยให้เรา buy คือเอาง่ายๆก่อนอื่นเลยอ่ะเราต้องรู้ว่าถ้าจะเปลี่ยนเทรนด์คือมันต้องทะลุ low ถูกไหมครับ เอาง่ายเลยคือถ้าเกิดมันย่อแล้วเราก็ buy ได้นะครับ เราก็ buy ได้ แล้ว stop loss ข้างล่างอาจจะไกลหน่อย แต่ก็ดีกว่าที่มันขึ้นมาแล้วเรา buy ทันที ขึ้นมาเยอะๆแล้ว buy นะครับ มันอาจจะไม่ได้จุดที่สวย อย่างจังหวะนี้อ่ะมันย่อลงมาปุ๊บ ย่อสุดคือตรงนี้นะครับ แล้ว stop loss ตรงนี้ หรือบางทีมันเราอาจคิดว่ามันย่อตรงนี้แล้วมันเกิด engulfing แล้วเรา buy ตรงนี้ แล้วเรา buy ตรงนี้ถูกไหม มันก็ดีกว่าที่เราเข้าปุ๊บมันเข้าตอนที่มันพุ่งแรงๆ แล้วมันก็ย่อเลยทันที ถูกไหม เรารอจังหวะย่อ แล้วเกิดแท่งกลับตัวสักทีหนึ่ง แล้วเราค่อย buy ดันมีโอกาสที่จะได้กำไรมากกว่า ที่เราจะ buy ตอนที่มันพุ่งมาเยอะแล้วนะครับ นี่คือกฎเหล็กในการ buy หรือ sell ของผม ที่ผมจะชอบบอกว่าย่อ buy เด้ง sell ถูกไหมอ่ะในกรณี sell ก็เหมือนกัน เรามองว่า sell นะครับ trend trend sell คือ high ต้องทำต่ำ low ต้องทำต่ำถูกไหมอ่ะเมื่อ high ทำต่ำเราก็รอมันเด้ง แล้วรอแท่งกลับตัวถูกไหมแล้วเราค่อย sell stop loss ก็คือ high ก่อนหน้าจะดีที่สุดนะครับ เมื่อ stop loss อยู่ที่ high ก่อนหน้าเนี่ย กรณีที่มันจะกลับตัวจริงๆเป็นขาขึ้นจากขาลง มันก็ต้องทะลุตรงนี้ อย่างน้อยเราก็เอ่อถ้า stop loss อยู่เหนือตรงเนี้ย อยู่เหนือ high ตัวเองนะครับ มันอาจจะขึ้นไปอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เรารอเด้ง sell แล้วรอแท่งกลับตัวค่อย sell จะดีที่สุดนะฮะ นี่คือกฎเหล็กที่ผมใช้ประจำเวลาเข้ามันจะได้ไปไกลๆหน่อย ไม่ใช่เข้าที่แบบ break out บางคนก็เล่น break out นะ break out หมายถึงว่า อ่ะ ตรงนี้ สมมติมันขาขึ้นใช่ไหม break out ตรงนี้ปุ๊บนะครับ มันก็ไปเลยนะครับ มันก็มีหลายครั้งที่จะเป็นอย่างนั้น แต่ส่วนใหญ่แล้วผมจะใช้ในจังหวะย่อ แล้วเกิดแท่งกลับตัวแล้ว buy ทันที แบบเนี้ย แบบมันย่อลงมาแบบนี้ปุ๊บ แล้วเกิดแท่งกลับตัวหรือ divergence อะไรก็แล้วแต่ ผมจะ buy ตรงนี้นะครับ แทนที่จะรอ break out ตรง high นะครับ ผมจะไม่ buy ตรงนี้ เพราะว่าผมมองว่ามันสายเกินไปแล้ว ผมจะมองจังหวะย่อแล้วเกิดแท่งกลับตัวทันทีแล้วค่อย buy นะครับ หรือ sell เหมือนกันนะครับ นี่คือกฎเหล็กข้อแรกนะครับ กฎหนึ่งนะครับที่ผมใช้ประจำคือ buy ในแนวรับที่ใหญ่นะครับ หรือ sell ในแนวต้านที่ใหญ่ แนวต้านที่ใหญ่ของผมคือ สี่ ชั่วโมงขึ้นไปนะครับ ถ้ามันลงมาตรงแนวรับของ สี่ ชั่วโมงนะครับ ส่วนใหญ่แล้ว สี่ ชั่วโมงแนวแนวรับหมายถึงว่าแนวที่แบบมันเกิดไส้แล้วเด้งขึ้นมาแบบไส้แบบนี้ ไส้แบบนี้นะครับ หรือแนวต้านที่มันอยู่ข้างตรงนี้นะครับ แนวต้าน แนวต้านเนี่ยส่วนใหญ่แล้วมันต้องดูเทรนด์ด้วยนะ คือถ้าเกิดแนวรับอ่ะแล้วเทรนด์ขาขึ้นอ่ะโอเคมันจะกลับตัว แต่ถ้าแนวต้านเนี่ย บางทีอ่ะ มันเป็นเทรนด์ขาขึ้นสมมุติกราฟทองเป็นเทรนด์ขาขึ้นอ่ะแนวต้านเราต้องดูแนวที่ใหญ่กว่านั้น เพราะว่า บางที แนวต้าน อาจจะเอาไม่อยู่เพราะเป็นเทรนด์ขาขึ้นอยู่ถูกไหม แต่ถ้าแนวรับเนี่ยในเทรนด์ขาขึ้นเนี่ย เออมันยังแข็งแรงเพราะมัน ต้องการขึ้นอยู่มันยังเป็นเทรนด์ที่แข็งแรงเทรนด์ขาขึ้นเพราะฉะนั้นเวลาลงมาแนวรับที่ใหญ่โอเคมันมีโอกาสที่จะได้จุดที่ดีมากแล้วกลับตัวไปต่อ นะครับ ผมจะมองแค่สี่ชั่วโมง day ขึ้นไป เลยสำหรับแนวต้านใหญ่ แล้วเราจะได้จังหวะที่สวยนะครับอย่างที่คลิปก่อนหน้าที่ลงไป นะครับ ก่อนหน้านั้นคือ อี เอ ถูกไหม อี เอ ผมมองว่าอ่ะเทรนด์ ที่จริงเทรนด์ อี เอ เป็นขาลงนะครับแต่ทำไมผมถึง buy เพราะมัน ชนแนวรับที่ใหญ่เห็นไหมเป็นแนวรับ ระดับ week ระดับมันก็ไม่ ระดับ week เห็นไหมเป็นระดับ week เป็นระดับที่ใหญ่เพราะฉะนั้นเวลา เรา buy ที่แนวรับใหญ่หนึ่งเลยอุ่นใจกว่าว่ามันจะเด้งไกลหน่อย เข้าใจไหมว่าคำว่าเด้งไกลหน่อยเพราะว่าผมมองว่ามันยังเป็นเทรนขาลงแต่ถ้าเกิดเรา buy แนวรับที่ใหญ่มันจะเด้ง เราสามารถทำกำไรใน จังหวะสั้นๆได้ อย่างต่ำก็ผมมองว่าพันจุดนะ อ่ะ นะครับ หรือถ้าเกิดเป็นตามเทรนเนี่ย เดี๋ยวผมดูให้จังหวะตามเทรน สมมุติจังหวะเนี้ย เอาไหนดี เอาให้เจอแบบ แนวรับแนวต้านแบบใหญ่ๆ อ่ะเหมือนกับจังหวะของสี่ชั่วโมงตรงนี้เห็นไหมครับ เทรนเป็นขาขึ้นอยู่ นะครับ ที่มันลงมาตรงนี้มันยังไม่ทะลุ low ของตัวเอง low ของตัวเองอยู่ประมาณตรงนี้ low ของตัวเองอยู่ประมาณตรงนี้เพราะฉะนั้นมันลงมาปุ๊บแล้วมันขึ้นมาอีกทีหนึ่งแล้วก็มันลงมาชนแนวรับสี่ชั่วโมงของตัวเองมันอาจจะทะลุลงมานิดนึงนะครับแล้วมันเด้งกลับมา เมื่อเกิดแท่ง กลืนกินกลับตัวอะไรเงี้ย ผมก็ buy ได้ นะครับแล้วก็มันก็ไปตามเทรนด์ เนี่ยเราแค่มองแค่นี้คือ เอ่อกราฟ ลงมาตรงแนวรับที่ใหญ่คือแนวรับสี่ชั่วโมงขึ้นไป แล้วเราค่อย buy ยิ่งจังหวะตามเทรนด์ยิ่งดีเลย นะครับเวลามันลงมาปุ๊บเจอแนวรับสี่ชั่วโมงขึ้นไปเนี่ย buy ปุ๊บมันไปไกลเลยหรือว่า กราฟ day ก็ได้นะครับ ลงมาจังหวะ day เห็นไหม อ่ะมาเคลียร์ก่อน สมมุติตอนที่มันลงมาจังหวะตรงนี้นะครับมีแนวรับตรงนี้เห็นไหม แล้ววันเนี้ย วันเนี้ยแท่งสีแดงเนี่ยมันลงมาปุ๊บ อย่างน้อยถ้าเกิดเรา buy โซนเนี้ยเมื่อเป็นกราฟกลับตัวใน time frame เล็กอ่ะ มันก็ได้เยอะเห็นไหมอย่างน้อยก็หลักพันอ่ะพันจุดถูกไหมครับ เราก็ได้เก็บเก็บกำไรแบบระยะสั้นเนาะนี่ก็เป็นจังหวะที่ผมใช้บ่อยๆ ในกรณี buy กับ sell มันจะได้ประสิทธิภาพมากขึ้น ดีกว่าเราเอ่อเห็นกราฟกำลังพุ่ง แล้วเรารีบ buy ทันที เรามองว่าเฮ้ยกราฟมี volume เยอะ แล้วเราเข้าทันทีเนี่ย มันมีโอกาสที่จะเสียมากกว่านะครับ มันก็จะมีคือที่จริงอ่ะมันก็ได้เหมือนกันนะ แต่ถ้าเอาให้ชัวร์นะครับ เอาจุดที่มี เอส แอล ต่ำๆนะฮะ ผมจะใช้จังหวะแบบนี้ใน สองกฎนี้ เท่านั้นเลย ที่จริงเล่นเท่านี้เลยนะครับ สุดท้ายแล้วคือต้องมีวินัยนะครับ อย่าเผลออีก ไม่ใช่กราฟพุ่งไปปุ๊บเรารีบ buy ผมจะไม่ทำอย่างนั้นเลย เราจะได้จุดที่ไม่ดีเลยนะครับ โอเค ก็ฝากไว้สำหรับคลิปนี้นะครับ โอเค
ก็อีกช่องทางในการติดตามผมนะครับ ก็คือเว็บไซต์ของผมนั่นเองก็คือ vacatrader เลยนะครับ .com v a c a t r a d e r นะครับ .com ก็เว็บไซต์นี้จะเป็นรวมความรู้ต่างๆนะครับในการเทรดนะครับ ถ้าเป็นหน้าแรกเนี่ยครับ ก็จะเป็นทิปเทคนิคการเทรดนะครับ เลื่อนลงมาก็จะเป็นอสอนเลยนะครับ เทคนิคหรือว่าระบบต่างๆในการเทรดนะครับ เพื่อนๆสามารถดูได้นะครับ มีเยอะแยะมากมายเลยนะครับ หลายหน้าเลยนะครับอ่าหน้าที่สองก็เป็นการวิเคราะห์กราฟนะครับ วิเคราะห์กราฟก็ส่วนใหญ่เป็นวิเคราะห์กราฟรายสัปดาห์นะครับ ที่ผมวิเคราะห์กราฟประจำทุกวันเสาร์หรืออาทิตย์นะครับ ก็จะดูแนวโน้มสัปดาห์ถัดไปนะครับ ว่าแนวโน้มจะเป็นยังไงนะครับ อันนี้สำหรับมือใหม่นะครับ มือใหม่ก็ผมจะอัพเรื่อยๆนะครับสำหรับความรู้มือใหม่ที่ต้องรู้นะครับ ว่ามีอะไรบ้างนะครับ สามารถดูได้นะครับ มีเยอะแยะเลยนะครับ มือใหม่เนี่ยสามารถเข้ามาดูได้เลยนะครับ คุณจะเก่งขึ้นแน่นอนนะฮะ ส่วนเครื่องมือเทรดเนี่ยก็จะเป็นแนว อ่า อี เอ นะครับ แจก อี เอ อะไรเงี้ยครับ ในการใช้ซึ่งช่วยในการเทรดของเรานะครับ ผมจะอัปเดตเรื่อยๆนะครับ ว่ามีตัวไหนบ้างนะครับ บทความก็จะเป็นบทความที่เกี่ยวกับการเงินเนาะ เกี่ยวกับการเงินต่างๆนะครับ แล้วแต่เลยครับ หรือว่าเกี่ยวกับ mindset ต่างๆ ในการเทรด forex นะครับ ห้องสมุด อ่าสำหรับใครที่ชอบอ่านนะครับ ก็ตรงนี้ห้องสมุดนะครับ สามารถดาวน์โหลดได้เลยนะครับ ไฟล์ พี ดี เอฟ นะครับ เข้าไปโหลดได้เลยนะครับ ฟรีนะครับ ฟรีหมดเลยนะครับ ฟรีหมดเลย เนื้อหาน่ารู้ อ่า นี่ก็เป็นความรู้พื้นฐานนะครับ ที่พื้นฐานมากๆนะครับ forex คืออะไร อะไรเงี้ยครับ lot size คืออะไรเนี่ยฮะ indicator เว็บไซต์ช่วยวิเคราะห์นะครับ ก็เข้าไปดูกันได้นะครับ ส่วน Forex Broker อันนี้ก็เป็นการรีวิว Broker นะครับ รีวิว Broker นะครับ ซึ่งแต่ละโบรกก็อยู่ที่ว่าแล้วแต่ว่าเขาจะมาให้ผมรีวิวนะครับ ก็จะมี สามสี่ โบรกนะครับ ก็จะมีเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับเราก็สามารถติดต่อเราได้นะครับ ทางอีเมลหรือว่าเว็บไซต์หรือว่า inbox นะครับ หรือว่า add ไลน์มาก็ได้นะครับสำหรับเพื่อนๆที่อยากคุยส่วนตัวนะครับ add ไลน์ใช้ คิว อาร์ Code นะฮะ โอเคสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ